สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำข้าวทอดหมูสับจัดใส่กล่องขายสวยๆเลยนะคะ กินกับใบชะพูพริกทอดแล้วก็บีบมะนาวลงไปแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านนอกกรอบด้านในเนี่ยข้าวนุ่มอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เตรียมกะละมังผสมมาเลย ใส่ข้าวสวยเย็นลงไป แปดร้อย กรัม อย่าใช้ข้าวสวยร้อนนะคะ เวลาปั้นมันปั้นยากค่ะ อ่ะ ต่อมาหมูสับ หนึ่งร้อย กรัม พริกแกงเผ็ด ห้าสิบ กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ใช้มือขยำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยตามด้วยใบมะกรูดซอย สาม ใบ น้ำปลาทิพรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสรสหมู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ขยำอีกครั้งค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย แล้วเราก็ปั้นกันได้เลยนะคะ วิธีการปั้นเนี่ยก็จับลูกใหญ่หน่อยค่ะ แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆแบนๆนะคะ แต่อย่าแบนมากให้หนาๆหน่อยค่ะนี่นะคะ ได้หนาประมาณนี้แบบนี้เลยค่ะ ใส่ถาดไว้ พอเราปั้นจนเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็นำไปคลุกกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ พลิกซ้ายพลิกขวา คลุกเสร็จหมดแล้วค่ะ ให้เรานำไปทอดเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปเยอะๆ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยก็ลงทอดได้เลยค่ะ หย่อนลงไปนะคะ เราจะทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน สามารถพลิกกลับไปกลับมาได้นะคะ ระหว่างการทอดพอสุกเหลืองสวยแบบนี้แล้วเนี่ยก็ตักไปพักไว้ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็ลงทอดกระทะต่อไปนะคะ ทอดให้เสร็จเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทุกชิ้นเลยนะคะ ด้านนอกเนี่ยกรอบค่ะ ด้านในเนี่ยนุ่มนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปจัดใส่จานค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมากๆเลย ในจานนะคะก็จะมีเครื่องเคียงค่ะ ใบชะพู พริกทอด แล้วก็มะนาวนะคะวิธีการกินก็แบบนี้เลยค่ะ นำข้าวทอดของเราเนี่ยวางลงบนใบชะพูนะคะ เคียงด้วยพริกทอด หนึ่ง เม็ด แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ กัดรับประทานได้เลยนะคะ รสชาติเนี่ยขอบอกแซ่บอร่อยมากเลยค่ะ ได้ความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ อิ่มค่ะ รับประทานแทนข้าวได้เลยล่ะค่ะ อิ่มไปหนึ่งมื้อเลยนะคะ ถ้าใครจะจัดขายก็แบบนี้เลย ใส่กล่องค่ะ ปูด้วยใบชะพูก่อนนะคะ ใส่ไปสักห้าหกใบค่ะ แล้วก็วางข้าวทอดค่ะ พริกทอดมะนาวนะคะ ปิดกล่องขายได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองทำกินได้ ทำขายดีแน่นอน วันนี้เวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ